เฮ้ กลับมาเล่นเกมแนว Simulator กันนะครับผมเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็กับช่องโก้อรุณศรีผมวันนี้ก็อย่างเกม Pig Simulator หรอไม่ใช่อันนี้ Pig มันเป็นหนู Rabbit Simulator หรือเปล่าอ่านผิดก็ช่างนะผมนะอะไรเนี่ย จุบไม่ได้ครับผมวันนี้เราก็จะมาจำลองการเป็นหนูนะผมนะ ว่าการเป็นหนูมันลำบากแค่ไหนนะ ไป อุ้ย อ่านไม่ออก เว้ยหันมุมกล้องเนี่ยหัน มุมกล้องยาก เข้าไปในโพรงเหรอ หยิบเข้าไปในโพรงอันนี้โพรงเนี่ยเอาไม่อันนี้ก้อนหินนี่หว่า ไป จำลองกันเป็นหนูนะเดี๋ยวจะชีวิตรอดได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอเคผมกลับมาแล้ว พูดคนเดียวอยู่ตลอดเลย ผมลืมกดอัดต่อก็เลยแบบ ตอนนี้ผมก็ได้ไปหาทรัพยากรมาแล้วผมนะโอเค ผมจะทำ EP นะผมถ้าผมถึง3ไลค์ ถึง3ไลค์นะผมก็จะทำต่อ EP 2นะผมก็จะออกสำรวจเลยเดินสำรวจไปเรื่อยๆนะ มากินข้าวก่อน เมื่อกี้หลงกินเห็ดพิษโอ้เกือบตาย เนี่ยผมนะจำไว้อันนี้มันเป็นเห็ดพิษนะผมห้ามกินนะผม อันนี้เห็ดอื่นๆนะเดี๋ยวเราจะเก็บไปทำโพรงนะ มันทำได้ทำโพรงทั้งรูอ่ะ ตอนนี้เรายังเป็นหนูที่กระโปรงกระโปรงอยู่เราก็แบบ ไปหาของมาใส่บ้านตัวเองก่อน ดูดิมีน้ำไหลลงมาด้วย อันนี้ทำเป็นอ่างอาบน้ำได้แต่ อุปกรณ์อย่างเยอะ โอ้โห ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยหนูเนี่ย หนูเกมเขาอะแบบหาทรัพยากรเองมาสร้างแต่หนูบ้านกูอะ แม่งกัดเสื้อผ้ากูไปทำโพรงหมดแล้ว กิน โอ้ไม่มีข้าวไม่นะจะตายเร็วๆนี่แหละเจ้าหนู ขอโทษด้วยที่ทำให้นายเสียใจ แต่หวังว่านายคงจะเข้าใจนะ เฮ้ยชาลี นายมีช่วงเวลาดีๆเหมือนกับเขาไหม เอามาวางไว้ เอา เห็นมันอ๋อเห็นอันนี้มันเอาวางไม่ได้นี่หว่า ทำเห็ดนี้อะมันเอาวางไม่ได้ เห็ดพิษมันเอาไม่ได้นะเห็ดพิษอะ แต่ผมขอเดินออกไปสำรวจที่อื่นก่อนนะเดี๋ยวกินข้าวก่อน ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ ต้องหาอะไรเนี่ย ช่างมันนะผมต้องเดิน เก็บของไปก่อน เดินไปเรื่อยๆครับผม ทิ้งหยุดพักกินของก่อน ปึ๊บ มีง่วงด้วยนะแต่ผมยังสร้างเอ้ยอะไรอ่ะชีส อุ้ยตัวเหี้ยเลยนะ สกัง สกัง อ๋อ นี่ก็มันโจมตีได้โอ้แม่ อ๋อแม่น มีแต่ป่าเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอ บ้านเราอ๋อยังไงบ้านเราอยู่ตรงนี้ จำแม่นดีเฮ้ย บังคับยากนะเกมเนี้ยมันแบบเราเดินมันก็จะหันมุมกล้องให้เองนะ เจอกิโนจิ เจอยายังยิทา กินข้าวก่อนไม่ไหวเลย เดี๋ยวเก็บโพรงอันนี้ไว้ด้วยอันนี้มันเอาไว้ทำภารกิจของเราเราเดินมั่วๆไปก่อนตอนนี้ไม่มีอะไรทำเลย เอ้ยเดินมาหาชีสก่อนแล้วค่อยกลับไปบ้าน โอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยอะไรอ่ะ จิ้งจอก จิ้งจอกอ่ะนี่จิ้งจอกอ่ะ จิ้งจอกวะ เอ้ยจิ้งจอกมันทำร้ายไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ทำร้ายน่ะ อ่ะไอ้เหี้ยกระรอกไอ้สัตว์ แม่งตาบอดสีวะเนี่ย กับพงเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นแฟนเราไหม เธอเอานี้ไปคาบนะเอาไปกินนะอร่อย ตอนนี้เราหาที่ทำเราหานี่ก่อนลังไอ้นี่ก่อนไปทำบ้านตอนนี้ง่วงมากเลยตอนนี้ จะตายแล้วโอ้ไม่นะเรายังเดินไปไหนไกลไม่ได้เนี่ยโอ้ ขาสั้นแต่แม่งวิ่งเร็วใช่ไหม ดึงดึงอะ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  เดี๋ยวมึงจะโดนแมวขวัดอะ แมววิ่งวิ่งแบบโยกหัวกุ๊กกุ๊กกุ๊กมา อะไรอะอะไรเสร็จแล้ว level up อ๋อ แล้วอันนี้มันหาจากไหนเนี่ย อ๋อใบไม้ใบไม้มันต้องการใบไม้เนี่ยว่ะ โอเคใบไม้โอ้ผมก็งงตั้งนานเดี๋ยว ใบไม้นี่ไงใบไม้ปึ๊บเก็บมาเก็บมาตอนนี้ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้วต้องทำบ้านให้มันเสร็จเร็วๆนี่ ต้องทำให้มันเสร็จเร็วๆโอ้ยแม่งจะตายแล้ว ใบไม้อยู่ไหนวะ จำได้ว่ามีอยู่ข้างๆเก็บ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 มาเก็บมา เป็นหนูที่กำลังลาโลกแล้วผมตายอ่ะ เอาตายแล้วเหรอ อะไรเนี่ย U for อะไรเนี่ย What อะไรทุกคน เอาตายแล้ว เอาเป็นว่าก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะผมนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปที่ผมลงไปนะ ตอนนี้ผมก็ตายแล้วผมนะ ผมจะมาอัดต่อ EP ที่2นะครับผมบ๊ายบายครับผม